ในระหว่างที่คณะทำงานของรัฐบาลกำลังเดินหน้าในกระบวนการพูดคุยสันติสุขนะคะซึ่งในครั้งนี้มีการเปลี่ยนบุคคลที่เข้ามาทำงานในบางส่วนด้วยแต่ในสภาพพื้นที่ก็ยังคงมีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่ค่ะล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์ที่มีผู้ก่อเหตุ4คนยิงใส่ตำรวจตชด.นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางชุมชนเมื่อวานนี้ที่บันนังสตาจังหวัดยะลาตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบวงจรปิดเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ กล้องวงจรปิดร้านขายของชำที่บ้านบือซูหมู่ที่ 6 ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาบันทึกภาพผู้ก่อเหตุ 4 คนนี้ค่ะยิงปืนแบบระดมยิงเข้าใส่ตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งจอดรถซื้อของที่หน้าร้านของชำเมื่อวานนี้นะคะ ผู้ก่อเหตุ 4 คนใช้อาวุธปืนสงครามวิ่งเข้าไปที่ด้านข้างรถกระบะของชาวบ้านซึ่งจอดอยู่ เจ้าของรถกำลังเปิดประตูอยู่พอดีค่ะจังหวะนี้เองผู้ก่อเหตุก็ใช้ รถเป็นโล่กำบังเพื่อที่จะยิงใส่รถของเจ้าหน้าที่ยิงต่อเนื่องกันตอบโต้กันนานกว่า2 นาทีสุดท้ายผู้ก่อเหตุล่าถอยไป แต่ก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดค่ะ ผู้ก่อเหตุทั้ง4คนใช้จักรยานยนต์2คันเข้ามาก่อเหตุนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ทั้ง2นายที่อยู่ในรถยนต์บาดเจ็บ การตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะบริเวณด้านหน้าร้านขายของชำรถยนต์กระบะของเจ้าหน้าที่เต็มไปด้วยรอยกระสุนปืนนะคะพบกระปอกกระสุนปืน M16 กระสุนปืน 11 มิลลิเมตรและขนาด 9 มิลลิเมตรตกอยู่จำนวนมาก เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนไหวอยู่ในบันนังสตาค่ะรวมไปถึงก่อเหตุในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยเตรียมจะวางแผนก่อเหตุครั้งใหญ่เพื่อสร้างสถานการณ์ค่ะ